สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้เราก็นะครับพาน้องๆนะครับ มาทำขนมโรตีนะครับอันดับแรกนะครับตอกไข่นะครับ ตอกไข่ใส่ไปนะครับ ในถาดเลดเราเลยนะครับผม
ไอ้โบตอกไข่แตก
ตอกไข่
แม่ก็ต้องตีเหมือนเดิม
ใส่ถังขยะไว้เลยนะครับตอกไข่ ครับ จากนั้นนะครับใส่น้ำตาลใส่น้ำตาล
น้ำตาลใส่
ใครทำน้ำตาลหก
ไม่เฉียบ
ครับลูกไม่เป็นไรใส่ไปเลยครับลูกนิดนึง
ไอ้ห่าปอนตี
อีกนะพอลูกพอ
นี่ใครดูมือเป็นเบาหวานตายนะ
จากนั้นใส่น้ำมันพืช 2ช้อนนะครับน้ำมันพืช2ช้อนแกะน้ำมันพืชออกมานะ แกะฝาออกลูกเปิดฝาออก
มึงเอามาใส่ในนี้ดิใส่ข้างนอกมันก็หก
อีกช้อนหนึ่งครับลูก
เอามาใส่ในนี่วะ
โอ้ยเงียไปแล้วแหละนะ
เดี๋ยวมันเฮียหมดแล้วมันเฮียหมดแล้ว
ครับ จากนั้นคนใส่กันครับตีให้เข้ากันลูก
โอ้ยโบ
ตีดีๆครับลูกตี
ดีดีดี
เกลือครูเห็น
เยอะเลยเหรอครู
ไม่เกลือ
ใส่เกลือด้วยนะครับนิดนึง
ใส่ครึ่งนึงบ่
ใส่ถุงเงินบอกความ
ใส่เกลือนิดนึงเดี๋ยวครูบอก
ใส่หมด
ได้ยังลูก ใส่เกลือลงไปเลยลูก ประมาณครึ่งช้อนก็นะ ประมาณครึ่งช้อนน้อยๆนะครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเค็มเค็มเค็มน้ำมันก็แตกไปแล้ว
อีกนิดนึง
นิดนึง
พอแล้วพอแล้ว
ลูกใส่ไป
ให้ดีเกลือ
ต่อไปแต่งแต้มลูกเทแป้งลงไปเลยลูกหมดเลย
เลยนะเยอะจัง
เหลือไว้ด้วยเอาไว้ เทไปอีกลูกแต่งแต้มลูก
ใช้มือนวดเลย
ไปอีกลูกไปอีก
ให้มือนวดเลย
ใช้มือ เดี๋ยวให้มันเข้ากันก่อนดินั่นก็เปื้อนมือ
เอาอีกลูก เกือบหมดนั่นแหละเกือบหมด
พอแล้วพอแล้ว
อีกไป อีกเลยลูก
พวกมันจะหมด
พอ
ใช่ไหมเหรอ
เทไว้
น้ำมัน
ใช่ไหมความ
นะครับ
ไอ้บอสจะเอามือจับดิ
จากนั้นเอาใส่น้ำลงไป1แก้วลูก1แก้ว1 แก้วอย่า2แก้วแต่ละลูกนั่น
แก้ว
พอ นะครับ
ไม่ได้ล้าง
คนให้เข้ากันคนก่อนมันจะเละ
มันล้างแล้ว
เค็มพอดีกลมกล่อมก็ไม่เห็นในคลิปกูอาร์มที่ลูกศิษย์กูอาร์มทำให้ไม่เปื้อนมือวะกลมกล่อม
เออ
การนวดนะครับ
อร่อย
ไม่ต้องอะไรกันเขาใส่น้ำมันใส่มือ
เออครูอาร์มเด้อ
ใช่กว่า
ครูอาร์มดูผิดวิธีอ่ะ
ถ้า มันติดมือ
นวดไปเรื่อยๆมันก็จะไม่ติดมือครับลูก
อ๋อ
อันนี้ก็นวดไปเรื่อยๆนะ เอานวดไป
เหมือนขนมปัง
ขนมปัง
เค็มอร่อย
ตา มือ
ขนมปังตาเค็มปี
ขนมตาขนมปังตา
แม่มึงเหรอ
ตอนนี้เราก็มาปั่นเป็นก้อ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 น
ป .5 เทอมที่แล้วก็ทำนะ ในป๊อปปี้
ปั่นเป็นก้อนเป็นก้อน
โรตีแต่งครับโรตีแต่ง
ฮะโรตีแต่งแบบไหน
แต่งแบบ
มันจะกรอบไหมนี่อ้วน
ไม่เป็นไรครับไม่กรอบไม่เป็นไร
ฮะ
เล็บติ๊กได้ยัง
มันจะสุกให้ไหมนี่อ้วนฮะโรตีนี่ โรตีอะไรเป็นยังไงอ้วน
โรตีแต่ง
เล็บติ๊กดิ
โรตีแต่ง
โรตีมันแผ่นครับ
ฮะ
ไอเทนประกอบ ต่อยเทนไล่หนึ่งต่อชนะ
บ่ได้กินดอกมื้อนี้เฮ้ยวัน
อย่าลืมทอด
ไหนแต่งเป็นยังไง มันสิสุกกันอยู่บ่ เฮ้ยวัน
เทนเสร็จยัง
โอ้ยเนาะ ใหม่กระทามาเดี๋ยวนี้ไฟแห้ง
แทนขอที่ตะหลิวหน่อย มันด่าแม่หนู
ด่าแม่มันขึ้นลูกกัน
นี่นะครับซีนนะครับ
อะไรที่ไก่ที่ไก่สอง
จริงเหรอ
ใจไหม
บางเส้นนะครับ
งั้นจูบเลย
บางเส้นขายโรตีครับ
ถ้าด่าหนูหนูก็หอมแก้มมันจูบมันเลยลูกกอดมันเลย อ้าวอ้วนอ้าว
ยัง
โชว์สเต็ปอ้วน ไม่ธรรมดานะอ้วนเราอ่ะ
เยโด
น้ำเนื้อนะ
พี่จะทอดเองไหม
น้ำเนื้อมัน
ค่อยๆทอดให้มันกรอบลูก
เอาน้ำมันหน่อย
วางไว้ก่อนก็ได้เพนเอ้ยเพน
ใส่น้ำมันเยอะจังวะมันไม่สุกเด้อมันทอด
เอาแล้วอ้วน
กูอยากใส่น้ำมัน 4-5 รอบแล้ว
มันอมน้ำมันหลายแห้งอ้วน
สีรอบผม นี่แบบกรอบๆไง
กรอบบ้ายังมันจะอมน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันสิกระเด็นใส่น่อง
รอยพง ให้สตาร์เหม็น
พริก
น้ำมันมันจะกระเด็นนะครับ
เห็นไหมเนี่ย อ้วนทำอะไรครับวันนี้อ้วนทำอะไรครับ
ทำโรตีกินนะครับ
โรตีกินอร่อยไหมครับลูก
อะไรยังไม่ได้กินเลยครับ
ทำเองหรือเปล่าลูก
ทำเองครับ
ออกเงินกี่บาทครับอ้วนวันนี้
ไม่ได้ออกสักบาทเลย
ไม่ได้ออกแล้วกินได้ไงอ้วน
อ๋อก็ครูอาร์มให้มากินครับ
อ๋อคุณอามให้มากินอ้วนไม่กลัวเป็นเบาหวานอ้วนไหนโชว์หน่อยอ้วน วันนี้จะกินกี่ชิ้นวันนี้
ไม่รู้ครับ
จะเพิ่มหน่อยอีกกี่กิโล
กินไป2 ชิ้นนะ
ไม่รู้แล้ววันนี้เพราะว่าวันนี้ผมมองโรตีอย่างเดียวอ่ะกินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อยอ้วน
กินอย่างเดียว ยังไม่กินก็ได้ครับมันร้อน
อ่ะกินโชว์อ่ะกูกินแทนเองก็ได้
เอาเลย
กินเอาเรากินแล้วนี่ครับข้ามกินแล้วครับ น้องๆกินดูครับเดี๋ยวผมโชว์ครับ
อยากกินน้ำ
อ่ะฉีกกินดูครับอ่ะนะ
เห็นนะ
มา
อ้วนบอกว่าวันนี้อ้วนเป็นสายเปย์ครับ กินดูครับอ่ะ โอ้ฟังเสียงไหนกรอบไหมหนึ่ง เอาไหม อ่ะกินดูเป็นไง กรอบไหม หวานไหม อ่ะ กรอบไหมลูกอ้าวมัมมัม
ข้าวนุ่มอ่ะครู
อ่ะอ้าวข้าวอ่ะ โอ้เบาหวานก็ขึ้นกับวันนี้แหละลูกเอ้ย
แล้ว
อ้าวอยากกิน
ยังไม่ได้เอา
ให้กินเลยบอกหลายหน่วยอยู่
เอาหาให้ไหมครู
ว่า
ไม่เป็นไร
ยังไม่ได้เอา
ตีเบิ้งค่ะ
อ่ะชิมดู
ยังไม่ได้เอาให้พวกคุณครูก็ชิมเลย
พี่โก้
ไม่เป็นไรอ่ะ
นั่น
พี่เอง
เอากินกับเองเนาะ
โอ้ฝีมืออ้วนทำนี่เนี่ย ได้กันได้กัน
อร่อยไหมกินหน่อยดิ
อ่ะให้อ้วนกินหน่อยให้อ้วนกินหน่อย
ก็ยังไม่ได้กิน
เออมีอีกหลายก้อนอยู่อ่ะ
อ้าวมีคนให้เราลองอีก
เออกรอบอยู่อ้วน
จะเป็นเบาหวานนะ
มันก็กรอบ
เป็นเบาหวานอยู่แล้ว
เออเอาโบเสร็จแล้วบ่อ่ะใส่นมใส่น้ำตาลโรยลูก อ่ะอันนี้ของน้องเทอร์โบครับ
อันนี้ของเราต้องใส่
ใส่พอประมาณแล้วก็ใส่น้ำตาล
ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ใช่ไหม
อู้มันเยอะพอ
เอออย่าเล่นกีฬามันเฮียแล้วนั่น เออ
มันนอนอย่างเงี้ย
นอนนี่หยังคู่สารนีอยู่
จะไปเตะ
เอ้า
โต๊ะเขาอัพ
เอาแล้วโบโบลูกอ่ะน้ำตาล แค่นี้ก็เป็นเบาหวานนี่แหละสมือนี้เอาไป อ่ะกิน อ่ะชิมเอง
ดูอ่ะมันไม่กินทำไม
เออเอาเพื่อนเพื่อนเป็นคนชิมทางนี้
มีวัน
เอออ้วนว่าไงอ้วนไหน โชว์สเต็ปอ้วนเออสุดยอดเลยเออ กรอบไหมเป็นนี้กรอบไหมโบลูก
กรอบไปพูดเลย
เอาไม่เท่ากูหน่อยโบ
มันยังไม่หายร้อนยังไม่อันนี้เลย
เดี๋ยวว่ะ
เออ
โรตีหนูมันเป็นทองม้วนเลยอ่ะ
เออเอากินนะ ได้ไหมน้องเอ็มลูกเออ
ยังไม่ได้กิน
มันยังบดกรอบยังบ่ใหม่เลย
ไม่หนูไม่ชอบ
เอา เออเอาให้เอาสั่นกินเอา อุ้ยเนาะ เบาหวานขึ้น เลือดมานี่แหละตาเฮา เอาใส่ลงไป
ฉี่
ตาแสบด้วยล่ะ
มันไส้
ไหนพี่ปุ้นได้ยัง <laughs> กรอบอยู่วันนั้น โอ้พ่อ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 เบาหวานขึ้นอ่ะน้ำตาลนะ เออเอา
ความ
หืม
ไม่ใช่เกิดนั่งกินน้ำตาลเลย
บ่าเออไปลองดูไป
ไม่กรอบ
อ่ะพี่ปุ้นลองชิมไปนี่เหลืออีกหลายเพนอยู่ไหนอ้วน ไหนอ้วนโชว์สเต็ปดิอ้วน อ่า พ่อค้าโรตีในตำนานนะ เอามาช่วงนี้กำลังมาแรงแต่ช่างแอร์
ต้องไงเลยตำนาน
เอ้อ้วน ปั๊บเออ ไหนอ้วน
ครูดูของหนูดิ
ตีอะไรด้วยนะ อะไรอ้วนตีอะไร เออ มันเป็นเห็ดหรือมันเป็นอย่างไรอ้วน
มันมี
ไม่เป็นมันไม่ยืด เออยืดด้วยยืดด้วย
ขอให้โบ
โอ้ ทำไมมันไม่กลมเลยอ้วน เวลาเขาทำตลาดทำไมกลม
อันนี้ของเขาก็สวย
เอาน้ำมันมาใส่อีกรูปๆอีก เออ นั่นแหละ เออ
บอกว่า
เออ เห็นไหมนี่แป้งกันเหนียวตัวละ
มันเดินไม่
เออขี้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  อ่ะต่อคิวต่อคิวกัน อย่าลืมใส่น้ำมันพอน้อยหนึ่งพอประมาณ
มากมากครับ
อร่อยไหมพี่เอ็ม โอ้กินได้อีกนะ เอา อันนี้ทางนี้ฝ่ายชิมฝ่ายกิน
ไฟชิม
ทางโน้นฝ่ายทำ ฝ่ายทำ อันนี้ฝ่ายอะไรอ้วนนี่ฝ่ายอะไรนี่
ไฟปกครอง
ฝ่ายปกครอง ปกครองใครอ้วน
ปกครองโรตี
เอ สายประคองประคองร่างกายก็พอแล้วนะ
คนแรกมาซื้อเยอะครับ
แต่แก้มสวยไหมเนาะ
สวยมาก
พอแล้วเอาน้ำตาลพอละเอา
ไม่อยากใส่น้ำตาล
บ่อยากใส่นะกินจังสันบ่ เอาแล้วแต่ใส่โชว์แน่ หนึ่งสองสามโชว์หน่อยหนึ่ง โชว์อีกน้อยหนึงไอ้ชันเอาอาจารย์ขึ้นมานำ เอออ่ะ เออไป มาใส่อีหลีนะใส่น้ำตาลเนี้ยจังหน่อยกับเบิงคนละคนละเครื่อง
อร่อยเด้
เออ จ่ายมาเด้อเกิดจ่ายมาเด้อ5 บาทเด้อ เออกินของครูบาแล้วยื้อ จ่ายมาเลยเหลือจะก้อนนี่ คนทีมงานเฮ็ด
ต้องเย็นๆนอนเล่นดีกว่า
เออนี่ได้เหมือนโบนี่สวย เออค่อยๆอันนี้เหนียวไหม
มีรู
แผ่นใหญ่ไหม เออ อ่ะเบอร์ถ่ายรูปกันเนี่ยครับ แผ่นใหญ่ไหมทอดเองบ่
ใช่
ไป ไป ได้กี่แผ่นแล้วซันเดย์ลูก ยังไง
แซ่บแต่หวาน
น่าจะใส่น้ำตาลด้วยสักนิดนึง
มันก็หวานไปดิแค่นี้ก็หวานแล้ว
เอาแล้วนะ แผ่นกับขาวให้มันกรอบๆกันนี่ก็บ่ได้แน่ไม่ไง โอเคครับ